สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นำหวยพ่อพรมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมเนาะค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ อืม กล่องเฮาก็อยู่ไสน้อเนาะ อืม อยู่ไกลจักหน่อยค่ะมื้อนี้ อยู่ไกลสักหน่อย ท่านผู้ชม <laughs> เจ๊แดงเบิดคำสิเว้าติ ฝากซื้อครีมเท่าล่ะเพิ่นบอกว่าครีมน่ะบรรยายสรรพคุณแหน่ อันนี้ในครีมทากลางคืน ทากลางคืน ในครีม กระชับใบหน้าค่ะ ด้วยคอลลาเจนทองคำค่ะ คอลลาเจนทองคำกลางคืนหกร้อยบาท ตัวนี้หกร้อยบาท ตัวนี้ก็หกร้อยบาท ทากลางวันปรับสภาพหน้า ให้อ่อนนุ่มชุ่มชื่น หน้ามีชีวิตชีวาปรับสภาพหน้าให้เฮาเด้ง ให้เฮาผิวเป็นเด็กน้อยอีกทีหนึ่ง แล้วก็สบู่ส้ม ชุดสบู่ส้มนะคะ สบู่เจ๊แดงเนาะค่ะ สบู่เจ๊แดงนี่หกก้อนหกร้อยบาทค่ะ ถ้าเป็นก้อน ติดตาราคา ร้อยสามสิบบาทค่ะ ถ้าหนึ่งก้อนสองก้อนสามร้อยบาท สามก้อนส่งฟรี แต่ถ้าหกก้อนจะได้ก้อนละร้อยค่ะ ก็หกก้อน ก้อนละร้อยเก็บเงินปลายทางทุกชนิดสินค้าเจ๊แดงนะนะ แล้วก็ ไม่คิดค่าส่งสินค้าทุกอย่างไม่คิดค่าส่ง อันนี้แค่เสื่อมก็บ่คิดค่าส่ง แก้ปวดเก้าปวดกระดูกปวดข้อ ปวดเก้าทรมานจากเก้านี่บวมลดบวมของเก้าค่ะ แก้ปวดกระดูกเนาะค่ะเนาะใครเป็นกระดูกทับเส้นก็กินได้เอวเคล็ดเอวกระดูกทับเส้นให้กินดีอยู่ค่ะเพิ่นว่าเนาะ เจ๊แดงก็บ่ได้กินดอกเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้เป็นกระดูกค่ะ แล้วก็ สบู่ขาวนี่นุ่มนุ่มเนียน ฟองเนียนละเอียดค่ะ ฟองเนียนละเอียดมากขายเป็นชุดชุดละพันสามร้อย บาทเก็บเงินปลายทาง สินค้าทุกอย่างบ่เสียค่าส่งเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็รอจัดโปรหลังออกพรรษาก่อนค่ะ อีกประมาณสองเดือนเดี๋ยวจัดโปรให้สวยๆเลยเนาะค่ะสำหรับครีม สำหรับครีมรอจัดโปร สิมาเว้ากันเรื่องหวยบัดนี้ แยกซื้อก็ได้ค่ะ night cream day cream บำรุงคืนบำรุงกลางวัน ผิวหน้าสันจะสดใสกลับมาเป็นเด็กอีกที่หนึ่ง ผิวเฮาเนี่ยค่ะ จะเป็นเด็ก แล้วเราก็จะเด็กขึ้นนะเด็กขึ้นคือเจ๊แดงละเจ๊แดงหกสิบปีแล้วก็เด็กขึ้น เพราะว่าครีมตัวนี้มาปีกว่าแล้วทำไมเจ๊แดงไม่แก่สักทีดิบุ๋ย <laughs> ฮ่าเตะเข้าข้างเจ้าของเตะเข้าโกเจ้าของสิกะ <laughs> บ่แต่งบ่บ่เฒ่าเพราะเฮาแต่งเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่แต่งมันก็เฒ่า โอ้ย เบิ่งบ่ได้ เจ๊แดงรับบ่ได้นี่ คนรักสวยรักงามก็อยู่ทางนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหวยพ่อพรนำกันค่ะเพิ่นให้แนวทางในการเสี่ยงซื้อมา พ่อพรบ้านดุงหวยคนละฝั่งเนาะค่ะ อ่าก็สิถูกแน่ผิดแน่บ่เป็นหยัง เนาะ คนก็ถามหาคือเก่า ต่อไปสิหวยล็อกบ้านโคกลงหวยล็อกบ้านโคกก็มาน้อยหน่อยโตเด้ เดี๋ยวเจ๊แดงจะล็อกบ้านโคกกับ อันหวยแม่สว่างหวยล็อกใหญ่เดี๋ยวล็อก แม่สว่างมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้มาเอาของพ่อพรก่อน เพิ่นส่งมาให้แล้วทางไลน์ก็ขอขอบคุณครูบาทุกอาจารย์ อืมขอบคุณครูบาทุกอาจารย์ เดี๋ยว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  หาหวยพ่อพรให้เนาะ เขากลุ่มนะคะเขากลุ่มสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท กลุ่มสุดท้ายแล้วเด้ พ่อ เจ๊แดงว่าสิปิดละ เอฟ ซี ก็ขอร้องมาว่าให้เขากลุ่ม ว่าสิปิดได้สองกลุ่มแล้ว เนาะ ซื้อหวยลาวค่ะหวยลาวเรามีให้ทุกจันทร์อังคาร ถูกกันแต่ว่าถูกมื้อวันจันทร์วันพุธวันศุกร์น่ะบ่ถูกเพราะว่าเพิ่นส่งมาผิดเนาะเพิ่นส่งมาผิดเพิ่นให้มาสองใบเพิ่นบอกว่าใบนี้บ่เอาบัดคนที่ส่งมาเพิ่นส่งใบอันนั้นถ้าส่งมาใบอันที่เพิ่นให้มามันถูกนั่น ถูกทั้งบนทั้งล่างโอ้ยเสียดายคนส่ง เอ่อเสียเงินว่าสิเอาแข็งๆมื้อวันศุกร์คันแม่นส่งมานี่โอ๊ยรวยถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะในหวยกลุ่มกลุ่มที่เสียเงินนะกลุ่มเจ๊แดงโดยตรงไม่มีโฆษณาไม่มี ลิงก์หวยหาซื้อเอาเองเนาะค่ะ สำหรับหวยบ่มีที่มาเราก็ลงในกลุ่มอะค่ะ ลงในกลุ่มให้นะคะ เอ่อขอร้องท่านว่าอย่านำออกไปข้างนอกแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบกันเอาไปลงช่องนู้นช่องนี้เผยแผ่ออกไปแค่นี้ล่ะค่ะประมาณวันที่สิบห้าจะลงให้เนาะ แต่ว่า อาจจะไม่ทัน อาจจะบ่ทันสรุปหวยเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นภาพนิ่งให้ก็ได้เนาะ หรือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวเจ๊แดงหาวิธีการเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เด็ดขาดเด้เพิ่นบ่ให้เผยแพร่เด็ดขาดเพิ่นบ่ให้ลงคลิปเด็ดขาด ช่องใดอาจสิบ่ได้เด้ ช่องลูกๆหลานๆนี่สิได้บ่ ก็ฟัง คำเว้าเขาเพิ่นว่าห้ามลงคลิปเด็ดขาดเลยกำชับมากำชับหนักกำชับหนาเลยค่ะ เฮ็ดเจ๊แดงเจ๊แดงก็ลำบากใจไปเอาในกลุ่มก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ไปในกลุ่มกลุ่มเราก็กลุ่มที่สามใกล้สิเต็มแล้วล่ะค่ะได้ร้อยคนแล้วเหลืออีกสี่ร้อยคน <laughs> ใกล้สิเต็มว่าซั่น โอ้ยสี่ร้อยคนมื้อเดียวสองมื้อเท่านั้นเด้ค่ะ สองมื้อเท่านั้นเด้ค่ะก็เต็มกลุ่มแล้ว เนาะ ช้าๆอาจสิบ่ทันการ หวยพ่อพร คนละฝั่ง เดี๋ยวเจ๊แดงขอเวลาเขียนนิดนึงค่ะ ดูเจ๊แดงทำงานก่อนไหม หวยพ่อพร หวยพ่อพรมือข้างซ้าย หวยพ่อพร มือข้างซ้ายข้างซ้าย งวดหนึ่ง หก ทับเก้า ทับหกห้า เจ๊แดงสิไอ้ท่านผู้ชมสิบ่ใครเห็นเจ๊แดง นั่งวิ่ง วิ่งเจ็ดกับศูนย์ เขียนทั้งเลยเนาะ วิ่ง เจ็ด กับศูนย์อ้าว เขียนบ่งามเลย เด่นศูนย์อ้าว เด่นศูนย์พันนะ วงกลมให้ศูนย์ค่ะ เด่นศูนย์ คุยกันก่อนคุยกันก่อน สิฟ้าวไปใส่ แต่ท่านผู้ชมบางคนก็อันนั้นเนาะ บางคนก็เวลาน้อยๆเนาะ เด่นศูนย์ จับคู่ให้ ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ห้าเอ้า มาเขียนดูแท้ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะเลขสามตัวเลขสองตัวก็ให้ที่ ศูนย์ห้า เจ็ดสี่ แปดสาม เพื่อให้ตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นคือให้มาตัวเก่า เนาะ เด่นศูนย์ จะซ่าหลายเจ๊แดงอย่าลีลาหลายติ ขอเวลาสิบนาทีเท่านั้นล่ะค่ะ สิบนาทีนะคะ ข้างล่างบัดนี้ ล่าง โอ้คนละฝั่ง เอาคนละฝั่งเพิ่นก็ให้ตัวนี้ คนละฝั่ง เจ็ดแปดห้าศูนย์ เจ็ด แปด ห้าศูนย์ มันอีกฝั่งหนึ่งสามสี่ห้าหก สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วข้างสลักข้างบนเนาะ บน เดี๋ยวก็เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งหน้าสวยๆ J Dang ไปก่อน <laughs> หืมเขาสิขี้เดียดขี้เดียดก็สร้างไปแล้ว สนใจเด้อค่ะ J Dang ไม่สนคนนินทา <laughs> บ่สนคนเว้าให้ ไม่คิดมาบ่คิดตัวค่ะ J Dang เป็นคนที่บ่คิด ที่คนสินินทาหรือว่าคนอิหยัง J Dang บ่คิดใส่ใจ นินทาได้พูดได้ให้ได้ก็พูดไป เออมนุษย์โลกต่างคนต่างเว้าให้กันอยู่แล้ว อืม ล่าง ใครจะไม่ถูกว่าให้ไม่มีค่ะ ว่าให้ทุกคน ศูนย์ สอง ห้า เก้า อีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนต้องถูกเว้าให้ เว้าร้ายก็ช่าง เว้าดีก็ช่าง แต่อย่าให้ได้ยิน ถ้าได้ยินนำด่าฮอดเรือนเดะ แม่น วิ่งศูนย์ อ้าว ข้างล่างวิ่งศูนย์อีกละค่ะ ข้างล่างก็วิ่งศูนย์ไหม ท่านผู้ชมข้างล่างเพิ่นก็วิ่งศูนย์ไหม แม้แต่พระพุทธเจ้าแม้แต่พระอยู่วัดเพิ่นอยู่ดีๆของเพิ่นก็ยังถูกนินทาบางครั้งเนาะ เพิ่นให้ที่ศูนย์สี่เด้อค่ะ ศูนย์สี่ แล้วก็สี่ศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ พูดตรงๆเพิ่นให้บ่ใครถูกดอก เพิ่นจะให้บ่บ่บ่ถูก แต่ว่าเอาคนจับคู่บ่ใครถูกนะเดี๋ยวนี้นะ เอาหวยคนละฝั่งเพิ่นนี่แหละ เพิ่นคือบ่จับศูนย์แปดเนาะบัดนี้ตัวนะ ถ้าจะมาก็คือศูนย์แปดนี่ อ่ะอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเลขกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งซอยกัน นี่ค่ะหวยพ่อพรบ้านดุงงวดสิบหกเดือนกันยาสองห้าหกห้าเนาะค่ะ นี่คนละฝั่ง เจ็ดแปดห้าศูนย์อยู่ข้างล่างนี่เด้อค่ะเด้อ เจ็ดแปดห้าศูนย์สามสี่ห้าหกน้อยตัวงวดนี้น้อยตัว เพิ่นก็ให้มาอ้าว ศูนย์ห้าคืออยู่ฝั่งเดียวกันล่ะแปดสามเจ็ดสี่ J Dang เขียนผิดอยู่บ่หือ คืออยู่ฝั่งเดียวกัน มันก็นะ เจ้ แดงได้เขียนผิดบ่ บ่ได้เขียนผิดนะค่ะ เบิ่งแล้วบ่ได้เขียนผิด ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอยู่ฝั่งเดียวกัน เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ ตัวเด่นคือคือศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้า เส้นชยาดับหน่วยบ้าบัดนี้ ฮ่าฮ่า ศูนย์กับเจ็ดถ้าเจ็ดมา เนาะก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดแปดบ่มี เจ็ดแปดอยู่ฝั่งเดียวกัน นี่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างก็อยู่ที่ ศูนย์คือกัน บ่ได้เขียนผิดนะค่ะศูนย์คือกันศูนย์สี่สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์ ศูนย์อ้าวเก้าศูนย์คืออยู่ฝั่งเดียวกันล่ะพ่อพรบัดนี้ บ่ได้เขียนผิดเขียนถูกอยู่ค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดถ้ามาเนาะ ถ้าสองมาก็สองหนึ่งสอง สาม สองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปด ถ้าห้ามาก็ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ถ้าเก้ามาก็เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าสาม อืมถ้าว่ามาเก้านี่ก็น่า แต่ความถ้าเคยเล่นเนาะ เจ้ แดงว่าศูนย์แปดค่ะ ถ้าเคยเล่นมันก็มาศูนย์แปดตรงๆนะ ตัวหน้าสุดด้านซ้ายกับตัวขวามือ มันเคยเข้ามาเนาะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ เลขวิ่งคือเจ็ดกับศูนย์เนาะข้างล่างวิ่งศูนย์ นะคะ มองที่เลขวิ่งก่อนเนาะ โอ้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ดก็บ่ได้ศูนย์แปดก็บ่ได้ข้างบนเนาะ ศูนย์ห้ามันก็อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ เพิ่นยังให้ได้มันน่าสิออกได้นะคะ อ่าศูนย์แปดบนล่างนี่เนาะ สันก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ พิจารณาค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ กับหวยพ่อพรบ้านดุงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ